ด่านต่อไป โอ้โห
บุย
มีหลุมฝังศพด้วยอ่ะ
มีด้าน
ตอนนี้ฉากเต็มแล้วเอา
เอาอันนี้ล้อมเอา
อุ้ยอันนี้ตัวใหม่มันยิงเก็บไว้เก็บไว้เก็บไอ้นี่ไว้เออมา
อุ้ย พอมาก็จะมีซอมบี้มา
โอเคโอ้โหอะไรนะ เออเก็บดอกเอาดอกไม้มาอีกเออนั่นแหละนั่นแหละเก็บมา เดี๋ยวเก็บนู่นเอานะเอามายิงเอามายิงเออนั่นแหละดักไว้ดักไว้ข้างบนนู่นด้วยเก็บดอกไม้ดอกไม้ ไม่เอาเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเอามาอีกเมาตั้งนั่นแหละ เออเอาดอกไม้มาอีกดอกไม้มาอีกนู่นเออ
เอ้ย ไม่เอาดิเอาตัวนี้
เออนั่นแหละมันเฟี้ยงอะไรอ่ะเออมันเฟี้ยงผักกาดช้อน
ใช่
เอาเก็บดอกดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เก็บดวงอาทิตย์ ปึ๊บปึ๊บ ยิงแล้วนะ เออเร็วเก็บดวงอาทิตย์เยอะๆเอา เออ เก็บดวงอาทิตย์เก็บดวงอาทิตย์นี่แหละตัวยิงไอ้นี่มาตัวยิงแครอทอะไอ้ไม่ใช่ ตัวยิงผักกาดมาตัวยิงผักกาดนั่นแหละเอาไว้นั่นแหละเอาตัวยิงผักกาดสิลูก
เอาตัวนี้โอ้ย
ตั้งให้มันตรงดินั่นแหละ ขึ้นข้างบนเออ
เอ๊ะ ว่าเรื่องอะไรเปล่า
อยู่แถวนั้นนะเจ๊
โอเคครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเก็บดวงอาทิตย์ดิเออ พอแล้วพอแล้วนั่นแหละเรียบร้อย
กินก๋วยเตี๋ยวเปล่าจะเล็กอ่ะ
ไม่กินเจ๊กินแล้ว
ยิงนะว่างั้นเถอะ
ได้แล้ว
โอเค เรียบร้อย
แต่ต่อไป
โอเค
บาบูเบ้คืออะไร
โอเค
บาบูเบ้
กดนี่
แล้ววีซ่า ดูดิ อู้
โอเคกด
จริง ไป รถ
โอเค
มันจะมีตัวเนี่ย
เรียบร้อยโอ้โหอยู่มีนี่ตัวอะไรอะ
ตัวไอ้
ตัวนี้มันจะเป็นตัว
อะไรวะ
ไอ้เนี่ยเหมือนแบบเป็นแบบพวกแบบด็อกเตอร์อะแล้วมันโดนแล้วก็โดนซอมบี้กินอะ
ด็อกเตอร์ ซอมบี้แล้วก็มันจะมีตัวใหญ่ๆแต่พอตอนนี้ไม่มีแล้วไม่เคยเล่นแล้ว
โอ้ย มาแล้ว
มันก็จะแบบต่าง
โอเค ตอนนี้มาด่านใหม่แล้วนะโอเค continue ปึ๊บโอเคมาแล้ว
เนี่ยมันมีตัวเดียว
มันมีให้เราตัวหนึ่งลูก
ใช่
โอเค
ยังเล่น
เดี๋ยว มาแล้วซอมบี้มาแล้วเรากดนี่นี่นี่
มาเลย
เดี๋ยว
เพราะนี่
อุ้ยมันเป็นแบบใส่หมวก เป็นพลังเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีก โอ้โหเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะอุ้ย
อุลาลา
นี่ซอมบี้มันเดินขึ้นมาในแบบนี้แล้ววะ
มา
เอาชอน เอาวางไว้เออวางไว้วางไว้
ตัวนี้ อุ้ย
เอาเดี๋ยวเก็บดวงอาทิตย์เก็บดวงอาทิตย์ดิเออเก็บเอาดวงอาทิตย์มาตั้งอีก เอาดอกทานตะวันดอกทานตะวันมาตั้งดอกทานตะวันนี่มาตั้งตรงนี้ เอามาตั้งเออนั่นแหละ ตอนใส่อีกเออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เก็บดอกดวงอาทิตย์ดิ ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์
เฮ้ย นี่
นี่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 
อุ้ยตัวนี้
นี่นี่
ตัวนี้
ตั้งตรงนี้เลยเดี๋ยวใส่หมวกให้มันปึ๊บ โอ้ยเก็บเออนั่นเก็บดวงอาทิตย์ เก็บดวงอาทิตย์เออเอามาตั้งให้ตรงจุดสิลูก นั่นแหละ ดอกทานตะวัน ตั้งเนี่ยไอ้ลูกหินนะเอาตั้งกันไว้ดิมาตั้งตรงนี้ทำไมมันเกะกะ
แล้วมันก็จะกินนะ
เดี๋ยวดิ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมันมาทางโน้น ไอ้ชอนมาแล้วมานี่ เดี๋ยวเอาหมวกให้มันใส่หมวกใส่หมวก
อุ้ย
เอาใส่หมวกนี้ตัวนี้ เอ้ย ใส่หมวก นี่นี่นี่ใส่หมวกตรงนี้
ไม่ใช่
ไม่เป็นไร
มันให้
นี่ใส่หมวกเอาใส่เอานี่มาใส่หมวกตัวนี้ เอาดอกไม้ด้านล่างอ่ะใบไม้ด้านล่างมาใส่หมวกให้ตัวข้างบนนู้น อุ้ยดวงอาทิตย์สีแดงดวงอาทิตย์สีแดงมีสมองด้วย เฮ้ย มี มาแล้วนี่ โอ้ยรั่ว เรียบร้อย พอแล้วลูกดอกไม้เอ้ยมันมาด้านล่างแล้วเอ้ยมันจะตายแล้วเอานี่มากันไว้กันไว้ นี่เนี่ยนี่ใส่หัว เอาผักกาดใส่หัวเลยเออนั่นแหละเจ๋งเจ๋ง เอาตัวเดียวเอานี่เนี่ยเอาใส่หมวกให้มันใส่หมวกให้มัน ยิง โอ้โหเรียบร้อย
มันได้อะไรวะแผนที่
ได้แผนที่ลูกโอเค อ่ะ continue ไป
แต่ว่ามัน คืออะไร
โอ้เราผ่านด่านแล้วไง ใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
แล้วเนี่ย
อีกแว
อี
นี่
ไป
ด่านนี้ด่านใหม่เลย ฮึบเอาด่านที่2แล้วเอาแตะเลข2ปึ๊บค่อยๆแตะ โอเค
กระดูก
ปึ๊บ
ทำไมมันเพิ่ม3ตัว
ใช่มันเพิ่มให้เราก่อนเนี่ยเพราะแรกๆเรายังไม่มีไอ้นี่เลย
อ๋อพอเรา ถึงด้านใหม่มันก็จะเพิ่มไง
ใช่โอ้เงินเพียบเลย ปึ๊บโอ้เป็นพันเลยอ่ะ
เฮ้ยหลาน
ได้1,000 นะมีหมวกพยาบาลด้วยนะ
เอ้ยพัน
โอ้โห
ร้าน ตังโคตรน้อย
โอ้โห
โอ้
มาแล้ว
นั่นมัน
เอามาปลูกก่อนมาปลูกก่อนโอเคนั่นแหละเดี๋ยวรอ
ซอมบี้ยังไม่มานะ
ซอมบะรอ
ไป
นี่เดี๋ยวพ่อปลูกดอกทานตะวันก่อนเยอะๆเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนี้ให้ป๊อป
มันใส่ไม่ได้ลูกมันไม่ได้
ไม่
เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนปลูกก่อน
อันนี้มันจะเพิ่มไม่เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวก็
จะไม่ค่อยได้
โอ้ยนี่เดี๋ยวมาแล้
คาบุย
ว เดี๋ยว
ตัวนี้มันใส่หมวก ใส่หมวกอะไรก็ไม่รู้อะ
ใส่นี่แน่ใส่ ไปเก็บดวงอาทิตย์อุ้ยนี่มาแล้วนี่มาแล้ว ฟาโล มาแล้วเอามานี่มา ลุย พี่นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
เฮ้ยบับ ไป
นี่โอเค
ไม่
เดี๋ยว
นี่
ยิงมาเลย
นี่ตัวนี้
เ
เอาตัวนี้ด้วยประกาศ
นั่นแหละนั่นแหละ
ยิง
กาด อุ้ยอะไรวะ มาแล้วมาแล้วโอ้มันมาเยอะแล้วช้อน เดี๋ยวเอาไอ้นี่มาใส่ ล้อมไว้
นี่ไงเพราะดูดิ
เฮ้ยอินชอน มันไอ้นี่แล้ว เฮ้ย อินชอน
พี่เหรียญ
นี่เราก็จะโดนโอ้ยมันมาเยอะเลยเดี๋ยวเอาไอ้นี้ด้วย เอานี่ ปุ้ม เฮ้ยช้อนไม่ไหวแล้วเอามาบังไว้บังไว้ สู้ไว้เอ้ยนี่มาแล้ว เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว จัดมันไป มันเหลือตัวเดียว จัดมันปึ๊บโป๊ะ โป๊ะ โบ๊ะเลยฮึบ นั่นแหละ เฮ้ยโอ้อะไรอะ อ้าว ทำอะไรนี่เราเอานี่ขุดทิ้งก่อน ขุดทิ้งหนึ่งอันแล้วเราไอ้นี่มา ปึ๊บใส่หมวก ใส่หมวก
หมวกเราหมดแล้ว
เอาหมวกหมดแล้วเหรอ ไปเก็บมา หมวกหมดแล้วไอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยิงไป มันยิงไปเดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อน
อันนี้คือตัวระเบิดถ้ามันเป็นไอตัวเชอรี่มันจะระเบิดแบบไอตัวเนี้ยมันจะดำเลย
อ๋อเชอรี่เป็นมันอ๋อระเบิดเป็นแถวใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอเค เรียบร้อยแล้ว ตายแล้วลูกโอเค
เฮ้ยได้ตัวอะไรอ่ะ เอ๊ะ
ตัวอะไรคือตัวอะไร โอเคมาเดี๋ยวเราเล่นอีกด่านสุดท้ายแล้วเราก็พอแล้วนะ
ใช่
โอเค
อันนี้เราแค่ลองเฉยๆ
มา
แล้ว
ด่านที่อู้ อันนี้แล้วใช่ปะเอามาด่าน3แล้ว ด่านที่3แล้วครับผมอ้าวโอ
ต่อไปเราก็จะเล่นเกมอะไรวะ
เค พอ
ต่อไปเราจะเล่นเกมอะไรอะ ที่มาขับ
โอเคดูดิเฮ้ยชอนดูดิมันอะไร
เฮ้ยไอตัวนี้
ดูดิมันทำอะไรมีหน้าที่ทำอะไร ดูดิ ปึ๊บโอ้ โห คืออะไรอ๋อมันปล่อยแบบเป็นเหมือนคล้ายๆบูมแมลงเห็นปะ ปล่อยแบบบูมแมลงปุ๊บมันก็ปุ๊บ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 มันปล่อยแบบบูมแมลง
เฮ้ย
เอาวางนี้ดิวาง นี่ วางตรงนี้ มันจะเลื่อนออกมา
เฮ้ยเล่นได้อะไร ทำไมมัน
เจ๋งอะเจ๋ง อุ้ยสุดยอด นี่เดี๋ยวเอามัน
ขนาด ลาลาลา
โอ้โห สุดยอด
อุ๊ย
นี่เอาข้างบนนี่วางบนนี้ตัวตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเอาใส่หมวกให้มันด้วยใส่หมวกให้มันใส่หมวกให้มันใส่หมวกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นั่นแหละ โอ้โห สุดยอดอุ้ยมันมาเยอะเลยจอน นี่ใส่หมวกให้มันโอ้โหมั่วไปหมดเลย มั่วหมดแล้วเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยมีฝุ่นด้วยแบบเป็นไอ้เนี่ย ลมอันนี้เอาขึ้นมา ขึ้นมา ตรงนี้ดินั่นแหละ เอาใส่หมวกให้มัน โอเค เราก็ พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบใจก็
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดสับกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเค ถ้าชอบก็ไปหาดาวน์โหลดมาได้ครับ Zombie of Plants เวอร์ชัน2 นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้พวกเรา2คนด้วยนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ